สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรนักสู้เช่นเคยนะครับวันนี้ผมมาเล่นเกม Vegan Fighter นะครับ ยิงก่อนอันนี้ก็จะเป็น ช่วงสอนนะครับ เขาก็จะสอนว่าวิธีการซื้อปืนซื้อยังไงนะครับ มา อันนี้ก็จะเป็นซองควงนะครับ ก็จะมีลูกกระสุน2นัดนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นยานะครับ โอเคเขาก็จะสอนนะครับ กดตรงนี้ ก็จะทำให้ม้าวิ่งนะครับ ใครอยากเล่นเกมนี้เดี๋ยวผมฝาก ลิงก์เกมไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันนะครับถ้าใครอยาก เล่นนะครับ เกมนี้เป็นเกมฟรีนะครับไม่ได้เสียตังค์นะครับโหลดใน Play Store นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรับ โอเค เรามีเรื่องที่ต้องทำแล้วครับ แต่ว่ามาเราจะมีวันเหนื่อยนะครับ เราก็ต้องรอ มานานนะครับ ผมก็พูดไม่ค่อยเก่งนะครับ ต้องขออภัยด้วย เฮ้ย เกมมันก็ จะออกแนวคาร์บอยนะครับ เรียบร้อย เราก็จะสามารถเก็บ ถุงเงินได้นะครับ แต่ผมจะไม่ให้มันเป็นคาร์บอยนะครับผมอยากให้มันเป็น นายฮ้อยทมิฬนะครับ นายฮ้อยเพชรนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไป รับ ภารกิจต่อไปกันเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น เหมือนเป็นบาร์นะครับ แล้วก็จะเป็นที่พักของเราด้วยนะครับที่พักของเราจะอยู่ด้านบน โอเคผมรับภารกิจเลยนะครับ โอเคเราจะต้อง ไปด้านนอกนะครับ มา อันนี้ก็จะ เป็นช่วงที่เราจะต้อง ยิงเป้านะครับ ฝึกยิงเป้า ราวหนึ่งนะครับ ผมก็ ยิงไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับ ราวสองแล้วครับตอนนี้ ผมอาจจะ ยิงช้าหน่อยนะครับ ยิงช้าแต่ เน้นยิงโดนนะครับ โอเคตอนนี้ราวสามแล้วนะครับ ช่วงนี้ผมก็ จะติดเกมนี้เป็นพิเศษนะครับก็จะ ลงเกมนี้เยอะหน่อยนะครับ นี่ก็จะมีรูปแบบ สามารถเคลื่อนได้นะครับมันทำให้เรา ยิงยากมากขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้ผม จับทางได้แล้วนะครับ โอเค โอเคเรียบร้อยนะครับตอนนี้ผม ทำภารกิจสำเร็จแล้วนะครับ ขอแค่ภารกิจสำเร็จพอฮะ ไม่เอาอะไรมากนะครับ โอเคเราไป รับภารกิจ ต่อไปเลยนะครับ โอเคเราต้อง มาหาคนนี้นะครับ รับภารกิจ โอเค มาดูซิว่า เขาจะให้เราทำอะไรนะครับ โอเคเขาจะให้เราเล่น เขาเรียกอะไรป๊อกเด้งนะครับ มา รอบแรกเอาโอเค ผมชนะนะครับ ถือว่า โชคดีนะครับ มารอบสองนะ ใครจะเป็นผู้ชนะนะครับ ผมก็เล่นไม่เป็นนะครับ ก็มั่วๆเอา <laughs> โอเครอบนี้ผมแพ้นะครับ มาดูรอบที่3กันเลยนะครับ เหมือนภารกิจเราจะต้องชนะคนนี้ให้ได้นะครับ โอเค ดูไม่เป็นเลย <laughs> ถ้าใครเล่นเป็นก็น่าจะเซียนนะครับแต่ผม ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอะไรแบบนี้นะครับ แต่นี่มันในเกมไง เราต้องเลือกนะครับ แพ้นะครับโอเค แอบเล่นยากอยู่นะครับมันต้องมีสักครั้งที่เราเล่นผ่านนะครับ โอเคเรียบร้อยตอนนี้เราชนะแล้วนะครับ เราจะรับ ภารกิจต่อเลยนะครับ โอเคจะเราเรียกม้ากันก่อนเลยนะครับ โอเค เราก็จะ ไปตามแผนที่นะครับ ใครชอบเกมแนวคาร์บอย ผมแนะนำเลยเกมนี้นะครับจริงๆมันมีหลายภาคมากเลยนะครับก็ลองไปเลือกดูนะครับ ใครที่สนใจเกมแนวนี้นะ เหมือนรู้สึกตัวเองจะมา รีวิวเกมไปด้วยนะครับแล้วก็ cast เกมไปด้วยนะครับ จะเอาอะไรกันแน่วะเนี่ย ถือว่าทำสองอย่างกันเลยนะครับ มา เรียบร้อย เรียบร้อย เดี๋ยวผมขอเก็บเงินเยอะๆก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยซื้อปืนอันใหม่นะครับ มาดิ โอเคเปลี่ยนปืนนะครับ ลูกซองหมด โอเคเดี๋ยวเราไป ทำภารกิจต่อไปกันเลยนะครับ นายฮ้อยเพชรมาแล้ว มา ยิง โอ้ย ชิบหาย โอเคต้องเติมเลือดก่อนนะครับ ปืนเริ่มต้นก็จะกากๆหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็มีตังค์ซื้อแล้วนะ แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ เอาลูกซองยิงก่อนเลย ลูกซองนี่แรงมากยิงระยะ ใกล้ๆนะครับ จะได้กี่ดาวก็ผมไม่ได้สนใจนะครับขอแค่เล่นผ่านก็พอนะฮะ ไม่ต้องการอะไรมากโอเคครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย